ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Japan Mobility Show 2025 ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ และตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บูธ Honda นั่นเอง ต้องบอกว่าปีนี้ Honda นำทัพทั้งรถต้นแบบและรถที่จำหน่ายในท้องตลาดมาจัดแสดงในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งไฮไลท์ของเขาอยู่ด้านหลังผมครับ นี่คือกลุ่มที่เรียกว่า Honda Zero Series รถต้นแบบพลังไฟฟ้า 100% ที่เตรียมจะจำหน่ายภายในปี 2027 ซึ่งน่าสนใจมาก ๆ นะครับ แล้วก็เขาใช้งาน Japan Mobility Show 2025 เปิดตัวรถต้นแบบอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ Honda Zero Alpha นั่นเอง ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันบนเวทีครับ และนี่คือ Honda Zero Alpha ครับ นี่คือรถยนต์ต้นแบบไฟฟ้ารุ่นล่าสุดที่มาเปิดตัวในงาน Japan Mobility Show 2025 ครั้งแรกในโลกนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า Honda Zero Series เนี่ยเขาจะมีกันทั้งหมดรวมตัวนี้ด้วยเป็น 3 รุ่นละ ก็จะมีตัว Honda Zero Saloon Honda Zero SUV แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด ต้องบอกว่าขนาดตัวรถของเขาเนี่ย ถ้าเกิดเราเทียบกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดที่ย่อมเยาวกว่าตัว SUV นั่นเอง SUV ตัวนี้นี่จอดโชว์ตรงนี้เลย ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าถ้าเอ๊ะรู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตา รถคันนี้เคยจอดโชว์ใน The Move by Honda ที่ M Sphere เมื่อสักช่วงแรก ๆ ของการเปิดตัว The Move นั่นเองนะครับ แล้วก็เขาก็ได้มีการขนย้ายออกมาเพื่อที่จะมาจัดแสดงที่ Japan Mobility Show นั่นเอง ต้องบอกแบบนี้ว่าในเรื่องของสเปค หรือแม้กระทั่งเรื่องของเทคโนโลยีตอนนี้ Honda ยังไม่เปิดเผยนะครับในเรื่องของตัวขุมพลังไฟฟ้าแต่อย่างใดเราได้โอกาสพิเศษนะครับได้พูดคุยกับ Product Specialist ที่ดูในส่วนของ Honda Zero Series ทั้งหมดนะครับก็ได้ให้เหตุผลว่าการออกแบบของเขาเนี่ยหลักสำคัญที่เขาต้องยึดเลยคือเรื่องของความบาง ความเพรียว และที่สำคัญในเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารต้องกว้างด้วยนะครับในขณะเดียวกันประสิทธิภาพในแง่ของการขับขี่ต้องสนุกนะครับจะสอดคล้องกับคำที่เรียกว่า M&M นะครับไม่ใช่ลูกอมนะครับย่อมาจาก Man Maximum and Machine Minimum ก็คือเขาจะพยายามใช้กลไกให้น้อย เพื่อให้ความรู้สึกในเรื่องของการขับขี่นั้นมีความสนุกอยู่นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับ รถคันนี้ถือว่ามีการออกแบบแล้วก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งละ ถ้าดูจากตัว Zero Series คันด้านหลังเนี่ยดีไซน์เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งก็ดูล้ำไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เราพามาดูตัวรถกันแบบว่ารอบคันซะหน่อย ตัวรถเนี่ยจริงๆแล้ว มันจะมีความคล้ายๆกับ Honda HR-V นิดนึงนะครับ แล้วก็ล้อที่เขาใส่เนี่ย 19 นิ้ว 235/50 R19 นะครับ อันนี้ใส่ยางของ Goodyear แล้วก็ภายในก็ ปิดฟิล์มทึบเลย เราไม่มีทางรู้เลยว่าภายในจะทรงเป็นยังไงนะครับ ก็คงจะ เห็นใน step ต่อไป อันนี้เป็นเวอร์ชันแรก เดี๋ยวเวอร์ชันต่อๆไปเราคงจะได้เห็นกันนะครับ แล้วก็มือจับประตูนี่ ถ้าเป็นบานหลังนี่ก็จะอยู่ตรงกรอบหน้าต่างเลย ส่วนด้านท้ายดีไซน์เขาก็จะแบบ เนี่ยคล้ายกับตัว SUV เลยนะ ถ้าเกิดเราดูภาพมุมกว้างเนี่ยคล้ายกันเลย แต่ถ้ามาดูตัว Alpha เนี่ย ลักษณะตัวรถก็จะ เขาเรียกว่าหดลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าโลโก้ H Mark นะครับ ถ้าเป็นตัว Zero Series เนี่ย H Mark จะไม่ได้มีกรอบละ จะเป็น H เด่นๆ ส่วนด้านหลังจะเป็นอักษรแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟท้าย เรียวยาวต่อเนื่องนะครับ ถือว่า สวยงามดีนะสำหรับตัว Honda Zero Series นั่นเองนะครับ ในส่วนตัวซอฟต์แวร์ของ Honda Zero Series นะครับเขาจะรันด้วยระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า Asimo OS นั่นเองนะครับ จากเดิมที่น้องเคยเป็นหุ่นยนต์ตอนนี้มาเป็นระบบปฏิบัติการละ แล้วก็จะทำงานร่วมกับ AI นะครับเพื่อจัดสรรในเรื่องของการโหมดการขับขี่นะครับ และรวมไปถึงฟังก์ชันที่ผู้ขับขี่ใช้เป็นประจำเขาก็จะสามารถจัดเรียงให้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งจัดเองนะครับ แล้วก็อาจจะไปถึงเรื่องของตัว Autonomous ด้วย ซึ่งในอนาคตตัว Honda Zero Series ก็จะถูกใส่ แล้วก็อาจจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ นี่คือภาพรวมที่เราจะให้เห็นถึงตัว Honda Zero Series นั่นเองครับ พูดถึงเรื่องของการจำหน่ายก่อน ใน Honda Zero Series เนี่ยมีแผนที่จะทำตลาดทั่วโลกนะครับ ในปี 2027 นะครับ ประเทศไทยอยู่ในแผนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็คิดว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเราอาจจะได้เห็นเวอร์ชั่นจำหน่ายจริงของ Honda Zero Series ก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้เราพามาดูตัวรถจริง ๆ สัมผัสใกล้ๆ คันนี้ไม่สามารถดูในเรื่องของภายในได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าน่าสนใจจริง ๆ มาถึงรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นครับ นี่คือ Honda Super One Concept คันนี้เป็นรถต้นแบบไฟฟ้าขนาดเล็ก และถูกพัฒนาต่อยอดจาก Honda Super EV Concept ซึ่งในประเทศไทยนะครับเขามีการโชว์ตัวอยู่ที่ The Move by Honda ที่ M Sphere นั่นเอง แต่นี่คือเวอร์ชั่นล่าสุดที่มีการพัฒนาในหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งในเรื่องของพละกำลังทั้งในแง่ของ character ซึ่งคันนี้จะเน้นในเรื่องของความสนุกในการขับขี่ไฮไลท์ของเขานะครับนั่นก็คือเรื่องของ Boost Mode นั่นเอง ตัวนี้ถ้าเกิดคุณใช้ Boost Mode ปุ๊บ ในแง่ของพละกำลังก็จะปล่อยออกมาได้เต็มสุดๆนะครับ ที่สำคัญยังมีระบบจำลองการเปลี่ยนเกียร์ 7 จังหวะ นอกจากนี้ยังมีตัว Active Sound Control ก็คือระบบเสียงสังเคราะห์ ให้ความรู้สึกเหมือนคุณกำลังขับรถ ICE แบบ Hot Hatch แต่นี่คือรถยนต์ไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม ซึ่งโอเค เดี๋ยวเรามีinsert ภาพประกอบด้วยให้เห็นว่าภายในเป็นอย่างไร ต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Honda ในการทำรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความล้ำนะครับ เรื่องของความวางใจได้ ซึ่งในตัว Honda Zero Series กำลังจะเป็น รถอีกแบบหนึ่ง แต่ในเรื่องของความสนุกการขับขี่ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยหลายคนก็เรียกร้องมาก Honda เคยทำรถที่ขับสนุกอย่าง Honda Civic Type R มาแล้วนะครับ และรถอีกหลาย ๆ รุ่นมาในวันนี้ กับรถยนต์ไฟฟ้า Honda Super One Concept ซึ่งเชื่อได้ว่านี่น่าจะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ โดยทาง Honda ได้ประกาศแล้วนะครับว่า Honda Super One Concept เนี่ยเวอร์ชันจำหน่ายจริงจะขายในปี 2026 นะครับ แล้วก็ประเทศอื่น ๆ นะครับในโซนเอเชียก็จะร่วมด้วยก็ต้องติดตามกันต่อว่าบ้านเราจะขายไหม แต่ถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจนะครับ ถือว่าถ้าเข้ามาในไทยก็เป็นสีสันตลาดรถยนต์ในบ้านเราเลยก็ว่าได้ครับ มาดูรถอีกหนึ่งคันครับ ที่คนญี่ปุ่นให้ความสนใจนะครับ นี่คือ Honda CR-V eHEV ซึ่งคำว่า eHEV นั่นก็คือ Hybrid นี่แหละ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว RS นะครับ หลายคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมาถ่าย เพราะจริง ๆ แล้วที่ไทยเขาก็ขายมาหลายเจเนอเรชันแล้วนะ และโฉมนี้เนี่ยก็เปิดตัวมาได้สักจะ 3 ปีละ ทำไมถึงต้องมานำเสนอต้องบอกแบบนี้ครับว่า Honda CR-V ในรอบนี้เนี่ย ก็กลับมาขายที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆนะน่าจะมีเกือบๆ 20 ปีได้นะครับในรอบนี้เนี่ยที่กลับมาขายเพราะส่วนหนึ่งมาจากว่า Honda CR-V ณ ปัจจุบันนี้มีอายุครบ 30 ปีพอดีนะครับโอ้มีหลายเจเนอเรชันมากๆ แล้วก็มาในวันนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ แล้วก็ ประเทศไทยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับแต่ทีนี้ มันมีความแตกต่างตรงที่สีตัวรถ คันนี้สีที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นี่คือสี Urban Grey Pearl ซึ่งเป็นสีใหม่นะครับแล้วก็มาเปิดตัวในงาน Japan Mobility Show ครั้งแรกด้วย มีการตกแต่งนะครับชุดแต่งสีดำรอบคัน ซึ่งก็เป็นสไตล์ของรุ่น RS อยู่แล้วแหละนะครับตรงส่วนชายล่างก็จะเป็นสีดำเงานะครับมือจับประตูก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ ที่มีการปรับรายละเอียดใหม่นี่ตรงนี้ LED tube นะครับปรับรายละเอียดใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Black Edition ซึ่งอันนี้ที่ญี่ปุ่นขายนะ หลายคนจะ เอะใจอยู่ว่า พี่พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย คันเนี้ยประกอบไทย ผมเปิดประตูตรงฝั่งคนนั่ง
แต่ว่าในบ้านเราเนี่ย
นี่นี่นี่
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเฉพาะในรุ่น RS
Made in Thailand นี่มาดูภายในกันสักหน่อยนะครับสำหรับ Honda CR-V ในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่า detail เนี่ยจะเหมือนกับเวอร์ชันประเทศไทยเลยนะครับ แต่ว่า จอกลางนะครับเหมือนจะใส่ตัว Google Built-in เข้ามานะครับเนี่ยครับมีทั้งตัว Google Maps นะครับมีทั้งตัว Google Assistant นะครับแล้วก็ตัว Google Play ที่สามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ ต่อ Apple CarPlay Android Auto ทั้งเสียบสายและไร้สายได้ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนนะครับนี่ เกียร์จะเป็นแบบ Shift by Wire ก็คือเป็นแบบปุ่มละ จะไม่ได้เป็นคันเกียร์เหมือน รุ่นที่จำหน่ายในไทยนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันอัปเดตในประเทศไทยไม่แน่ใจว่าจะให้มาเป็นแบบนี้หรือเปล่า ต้องรอดูเพราะว่าไอ้ปุ่มนี้ถ้าเราเจอล่าสุดเนี่ยที่เป็น CR-V นะก็คือเครื่องยนต์ดีเซล 1.6 ลิตร แล้วก็ในปัจจุบันนี้ที่เป็นปุ่มเกียร์แบบนี้จะมีอยู่ใน Honda EN1 นั่นเองก็เดี๋ยวต้องรอดูนะ แล้วก็เวอร์ชันนี่ ญี่ปุ่นนี่เขามีใส่ตัวนี้ น่าจะเป็นระบบช่วยถอยจอดนั่นเอง แล้วก็นี่อีกออปชันหนึ่ง blind spot ครับนี่ เขามาแล้วนะครับ แล้วก็ในประเทศไทยก็จะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนั่นเอง หลังจากที่ติดตั้งใน Honda Accord เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่า Honda CR-V กับการอัปเดตรอบนี้จะน่าสนใจอย่างไรนะครับ เพราะต้องยอมรับว่าเปิดตัวเมื่อปี 2023 เนี่ยก็ใช้คำว่าผู้คนให้ความสนใจนะครับ ลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดี จนถือได้ว่าเป็นรถ The Bag อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ในวันนี้ตลาด SUV ก็แข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับ มีหลากหลายแบรนด์จากหลากหลายประเทศเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับกับการอัปเดตในรอบนี้ Honda CR-V นั่นเอง แต่ในวันนี้ CR-V กลับมาขายที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และมาถึงรถอีกหนึ่งรุ่นครับ นี่คือ Honda Prelude นะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่า Honda Prelude เนี่ยจริงๆ เราเคยนำเสนอตอนที่เขามาจัดแสดงที่ The Move by Honda ที่ M Sphere นั่นเองนะครับ แต่ที่งาน Japan Mobility Show 2025 เขาเอาสีแดงมาโชว์ตัวนั่นเอง ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นก็ได้ทำการจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา และกระแสตอบรับดีมากๆ เห็นว่าคนวัยประมาณหลัก 5นำหน้าเนี่ยโอ้โห ชื่นชอบมากๆ เพราะว่านี่คือรถที่ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็ รอคอยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Honda เพราะว่า Honda Prelude เนี่ยทิ้งช่วงจากเจเนอเรชันก่อนมาเจเนอเรชันนี้เนี่ยคือราวๆ 20 ปีนั่นเอง การกลับมาในรอบนี้นะครับมาพร้อมกับขุมพลังเบนซินไฮบริด 2.0 ลิตรนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีโหมดที่เรียกว่า Honda S Plus นะครับ ซึ่งเป็นโหมดการขับขี่นะครับที่ทำมาให้มีความเลียนแบบเหมือนขับรถสปอร์ตนะครับ มีทั้งจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ มีทั้งตัว Active Sound Control ก็คือเสียงสังเคราะห์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสเต็ปของขุมพลัง eHEV ของ Honda ที่ในวันนี้ได้ทำการ develop มาขั้นหนึ่งละนี่คือ Honda Prelude ซึ่งก็เป็นใบเบิกทางของ Hybrid ในเชิง performance และในเรื่องของความสนุกในการขับขี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งละ แล้วก็เดี๋ยวจะมี Honda ตัว Super One นะครับ ซึ่งก็เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กที่เขาก็ทำมาเพื่อเน้นในเรื่องของการขับขี่นั่นเอง ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ถามว่ามาไทยไหมมาไทยนะครับ แต่ว่าจะมาช่วงไหน อันนี้ถ้ามีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวเราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Honda อดใจรอครับสำหรับ Honda Prelude นั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของบูธ Honda ในงาน Japan Mobility Show 2025 นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า Honda ขนทัพทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รวมไปถึง ยานยนต์อื่นๆ ซึ่งเขาก็มาจัดแสดงด้วยนะครับ เครื่องบินเขาก็มาด้วยจรวดเขาก็มีด้วยนะครับ ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึง direction หลังจากนี้ว่า Honda จะขับเคลื่อนไปในทิศทางใด และแน่นอนครับ กลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Honda Zero Series นั้นมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งประเทศไทยก็อยู่ในแผนที่จะจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คงต้องรอดูว่าในรูปแบบที่จะเข้ามาจำหน่ายนั้นจะเป็นแบบใดจะเป็นการนำเข้าทั้งคัน หรือจะเป็นการประกอบในประเทศ หรือจะเป็นวิธีอะไรก็ตาม ซึ่งอันนี้ต้องรอติดตามกันนะครับ แล้วก็ยังมีรถรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Honda Prelude Honda CR-V ซึ่งวันนี้เราพาไปชมกันแล้วนะครับ ดังนั้นในอนาคตอันไม่ช้าเราจะได้เห็น 2 รุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแน่นอน ก็ถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหว Carsideteam จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอน ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ และบรรยากาศงาน Japan Mobility Show 2025 ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีโซนอื่นๆด้วย ซึ่งอยากให้ทุกท่านติดตามกันด้วยนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ